อิทธิฤทธิ์ตู้ห่าว บิ๊กมหาดไทยเงียบ ไม่สนใจคนกินสินบาทคาดสินบน เจ็ดคำถามวัชระทิ่มแทงใจ เจ็ดคำถามวัชระทิ่มแทงใจ บิ๊กป๊อกเงียบป๋าเก่งเฉย อิทธิฤทธิ์ตู้ห่าว คนมหาดไทยเงียบ ปมแปลงสัญชาติฟอกเงินเป็นมาเฟีย การตอบรับหนังสือทั้งสามฉบับจากกระทรวงมหาดไทยที่ตอบกลับมายังนายวัชระเพชรทองด้วยคำตอบที่ว่าสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยขอเรียนว่ากระทรวงมหาดไทยได้แจ้งกรมการปกครองหรือให้กรมที่ดินตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาดำเนินการแล้วผลเป็นประการใดหน่วยงานดังกล่าวจะแจ้งให้ทราบต่อไปโดยไม่ระบุสาระอะไรที่มากกว่านี้สะท้อนภาพการทำงานที่ปัสสาวะโยนเผือกร้อนส่งต่อไปให้หน่วยงานอื่นๆต่อไปโดยไม่ระบุบอกว่าจะดำเนินการอย่างไรเสร็จสิ้นเมื่อไรจะใช้เวลานานเพียงใดอาจจะทำเสร็จภายในชาตินี้หรือเมื่อไรก็ได้ได้แต่เศร้าใจกับระบบราชการไทยต่อการตรวจสอบการทุจริตการคอร์รัปชันการปราบโกงในหมู่ข้าราชการด้วยกันเองนับตั้งแต่คดีนายตู้ห่าวหรือนายชยณัฐกรชัยนันท์ถูกปฏิบัติการทลายเครือข่ายทุนจีนสีเทาอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้องนายชยณัฐหรือตู้ห่าวกรชัยนันท์กับพวกรวม สี่สิบเอ็ด รายในความผิดฐานยาเสพติดฟอกเงินและอาชญากรรมข้ามชาตินั่นคือส่วนสำนวนคดีของพนักงานสอบสวนจำนวน สามร้อยสามสิบสอง หน้าที่อัยการยื่นฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เรื่องราวยังมีมากกว่านั้นเพราะนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงมหาดไทยด้วยปมเรียกร้องว่าสมควรที่จะถอนสัญชาติไทยของนายตู้ห่าวและควรที่กระทรวงมหาดไทยน่าที่จะทำการสอบสวนเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยเนื่องจากพฤติกรรมของนายตู้ห่าวเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐประกอบอาชีพทำธุรกิจผิดกฎหมายทั้งสถานบริการเถื่อนมีการค้ายามีการฟอกเงินและเป็นอาชญากรรมข้ามชาติโดยนายวัชระได้ทำหนังสือจำนวนสามฉบับคือฉบับที่หนึ่งยื่นถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือบิ๊กป๊อกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายสุทธิพงษ์จุลเจริญหรือบิ๊กเก่งปลัดกระทรวงมหาดไทยกรณีนายห่าวเจ๋อตู้หรือตู้ห่าวกับพวกคนจีนสีเทาถูกดำเนินคดีอาญาร้ายแรงเรื่องยาเสพติดบ่อนการพนันผิดกฎหมายนายตู้ห่าวเป็นผู้ที่แปลงสัญชาติไทยจึงสอบถามการดำเนินการในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวเนื่องไปยังกระทรวงมหาดไทยคือ หนึ่ง การอนุมัติสัญชาติไทยให้บุคคลต่างด้าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้นกี่รายต้นทางสัญชาติใด สอง กระทรวงมหาดไทยมีการติดตามพฤติกรรมผู้ได้สัญชาติไทยหรือไม่ สาม มีข่าวว่าต้องมีการจ่ายเงินจำนวนมากในการโอนมาเป็นสัญชาติไทยจริงหรือไม่ สี่ มีมาตรการป้องกันไม่ให้อาชญากรจากต่างประเทศโอนเป็นสัญชาติไทยได้อย่างไรและที่ได้สัญชาติไทยแล้วจะเพิกถอนสัญชาติคนจีนสีเทาหรือมาเฟียจากสัญชาติอื่นอย่างไรเมื่อไหร่ ห้า กรณีสวมบัตรประชาชนคนไทยที่เสียชีวิตไปแล้วจะตรวจสอบทั้งประเทศอย่างไรเมื่อไหร่ หก จะดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกระดับทุกหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับจีนสีเทาอย่างไรเมื่อไหร่ เจ็ด ปัจจุบันมีคนสัญชาติจีนรออนุมัติเป็นบุคคลสัญชาติไทยอีกจำนวนเท่าไหร่และจะอนุมัติหรือไม่อย่างไร ส่วนหนังสือฉบับที่สองที่นายวัชระได้ยื่นถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยกรณีตำรวจบุกตรวจค้นสถานที่ตั้งสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วพบภาพผู้นำขนาดใหญ่หลายภาพธงชาติทุกประเทศอาวุธปืนสงครามในตู้กระจกและชุดทหารราชองครักษ์ใส่หุ่นแสดงในตู้กระจกซึ่งจากการสืบสวนพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าวกับพวกกลุ่มทุนจีนสีเทาจึงขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการจัดตั้งสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีการดำเนินงานที่ขัดกับกฎหมายและความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือไม่เนื่องจากหลักฐานที่ตำรวจค้นพบในสมาคมอาจมีลักษณะเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติและหนังสือฉบับที่สามนายวัชระได้ยื่นถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยกรณีนายตู้หาวและพวกกลุ่มทุนจีนสีเทาซื้อโครงการจากบ้านหรูของบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนราคาเฉลี่ยหลังละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาทรวมเงินประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทจึงขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทำธุรกรรมการซื้อขายบ้านที่ดินดังกล่าวหรือผู้ถือครองแทนและขอให้ตรวจสอบว่าเจ้าพนักงานที่ดินที่ได้รายงานธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอันเป็นอสังหาริมทรัพย์ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรโดยขอให้ตรวจสอบสำนักงานที่ดินทุกแห่งในกรุงเทพมหานครและทุกจังหวัดทั่วประเทศว่าตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันเจ้าพนักงานที่ดินสาขาต่างๆได้รายงานการทำธุรกรรมกรณีดังกล่าวต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือไม่หากละเว้นขอให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและให้ดำเนินการตามกฎหมายทุกรายนายวัชระกล่าวว่าทั้งสามกรณีดังกล่าวสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือตอบกลับมายังนายวัชระแจ้งว่ากรณีที่ หนึ่งถึงสอง ได้แจ้งให้กรมการปกครองตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาดำเนินการแล้วส่วนกรณีที่สามได้แจ้งให้กรมที่ดินตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาดำเนินการแล้วเช่นกันหากได้ผลอย่างไรจะแจ้งให้ทราบต่อไปหนังสือทั้งสามฉบับถามเจ็ดเรื่องล้วนจุกอกคนโตมหาดไทยโดยส่งถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยและสอบถามเรื่องการดำเนินการกับนายตู้ห่าวในประเด็นต่างๆอาทิการแปลงสัญชาติไทยการได้มาการได้แล้วพฤติกรรมเป็นมาเฟียทำผิดกฎหมายจะทำอย่างไรอีกทั้งพฤติกรรมการฟอกเงินที่ใช้เงินจำนวนมากซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นไปด้วยวิธีการใดขอให้สอบทั้งนายตู้ห่าวและข้าราชการที่มีส่วนรู้เห็นด้วยว่ามีจริงหรือไม่มีมากน้อยเพียงใดเพราะนายตู้ห่าวไม่มีวันจะเติบโตและสร้างธุรกิจได้ยิ่งใหญ่ได้เลยหากไม่มีข้าราชการให้ความร่วมมือกินสินบาทคาดสินบนทุจริตต่อหน้าที่ของข้าราชการน่าเสียดายที่นายวัชระได้ชี้เป้าให้บิ๊กแห่งข้าราชการได้ทำงานได้ช่วยกันปราบโกงปราบการทุจริตของเหล่าข้าราชการแต่ดูเหมือนว่าจะได้รับแค่คำตอบการตอบรับหนังสือทั้งสามฉบับจากกระทรวงมหาดไทยที่ตอบกลับมายังนายวัชระเพชรทอง ด้วยคำตอบที่ว่าสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยขอเรียนว่ากระทรวงมหาดไทยได้แจ้งกรมการปกครองหรือให้กรมที่ดินตรวจสอบข้อเท็จจริงและพิจารณาดำเนินการแล้วผลเป็นประการใดหน่วยงานดังกล่าวจะแจ้งให้ทราบต่อไปโดยไม่ระบุสาระอะไรที่มากกว่านี้สะท้อนภาพการทำงานเหมือนการปัดสวะโยนเผือกร้อนส่งเรื่องต่อไปให้หน่วยงานอื่นๆต่อไปโดยไม่ระบุบอกว่าจะดำเนินการอย่างไรเสร็จสิ้นเมื่อไหร่จะใช้เวลานานเพียงใดอาจจะทำเสร็จภายในชาตินี้หรือเมื่อไหร่ก็ได้ได้แต่เศร้าใจกับระบบราชการไทยต่อการตรวจสอบการทุจริตการคอร์รัปชันการปราบโกงในหมู่ข้าราชการด้วยกันเองการกินสินบาทคาดสินบนการทุจริตคอร์รัปชันการโกงถึงได้เจริญรุ่งเรืองสร้างความร่ำรวยให้กับเหล่าข้าราชการไม่สิ้นสุดไม่จบไม่สิ้นเมื่อหัวไม่ขยับหางก็ส่ายสบายสบายสืบจากข่าวรายงาน